สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์Channal เอา สวัสดีครับ เอฟซีผู้ปลูกมันสำปะหลังเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกัน ข่าวดีสำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลังพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ได้อัปเดตราคามันสำปะหลังวันนี้ล่าสุดให้เบิ่งนะครับเนาะ ให้ฟัง ราคามันสำปะหลังก็ถือว่าเป็นข่าวดี ราคายังสูงอยู่เนาะครับเนาะ แต่ก่อนอื่นจะไปราคามันสำปะหลังก็มาเบิ่งแนวโน้มในส่วนของมันสำปะหลัง ผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2566/67 ซะก่อนเนาะครับเนาะ ตอนนี้ตลาดยังมีความต้องการสูงพี่น้อง ชาวนาก็ควรปลูกมันในนาข้าวนำเนาะครับเนาะ เอ้า ย้อนหลังไป 2 มื้อ หลังจากที่ท่านภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพิ่นได้เข้าไปกรมการค้าภายใน ไปเบิ่งสินค้าในส่วนของเรื่องอุปโภคบริโภค และก็สินค้าทางการเกษตร โดยเฉพาะมันสำปะหลังพี่น้อง มันสำปะหลัง ปีนี้แล้วก็ปีหน้า มันสำปะหลังนี่ การส่งออกมันสำปะหลังบ่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดโลก สามารถขยับราคาขึ้นสูงได้อีกเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผลดี เป็นข่าวดีของผู้ปลูกมันสำปะหลังเนาะครับเนาะ บ่ว่าปีนี้แล้วก็ปีหน้า ราคามันสำปะหลังจะขึ้นสูงอยู่เด้อ ราคามันสำปะหลังเนาะครับเนาะ บ่ว่ามันไฮ่นา บ่ว่ามันปี มันเดือน 11 มันเดือน 4 เนาะครับเนาะ ปลูกเด้อพี่น้อง ปลูกเด้อ ตลาดยังมีความต้องการสูงเนาะครับเนาะ ตลาดยังมีความต้องการสูง เต็มที่ก็ 2 บาท 2 บาทกว่า 3 บาทพู้นละ ตอนนี้ ณ เวลานี้เนาะครับเนาะ ราคามันสำปะหลังก็แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลงแป้งแน่ ลงน้อยแน่ อย่างแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์จะขายก็ส่วนมากก็จะเป็นขายสองราคาคือกัน ไปขายลานย่อย ไปขายมันน้อยลานย่อย ลานน้อย ลานย่อย ลานรับซื้อราคามันรวม ถ้าลานที่เพิ่นมีเครื่องวัดแป้ง ถ้าเพิ่นวัดแป้งเกินได้ 22 23 เปอร์เซ็นต์ก็อีกราคาหนึ่ง ถ้า 25 เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ามีแป้งหลายก็อีกราคาหนึ่งพี่น้อง อาจจะ 3 บาทปลาย 3 บาทจั่งซี้ แต่ว่าถ้าเป็นมันที่บ่มีแป้ง มันอ่อน มันที่บ่มีแป้ง แป้งบ่ถึง 25 เปอร์เซ็นต์จั่งซี้นี่ก็ตีเป็นมันรวม ก็อย่างน้อยก็กิโลละ 2 บาท 60 70 80 แล้วล่ะเนาะครับเนาะ ตันหนึ่งก็ 2,400 2,500 2,600 ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ปลูกได้เด้อพี่น้อง ปลูกได้เนาะครับเนาะ ปี 2566/67 นี่ปลูกได้ และอีกอย่างหนึ่งเกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่ สมควรที่จะปลูกมันไฮ่นาพี่น้อง เพราะว่ามันไฮ่นาพ่อใหญ่กานต์ก็จะปลูกคือกัน 10 ไร่ นาห้วย มันไฮ่นานี่ปลูกได้เด้พี่น้อง เพราะว่ามันก็คุ้มทุน มันก็คุ้มราคาอยู่ มันเป็นมันอายุสั้น เต็มที่ก็ 6-7 เดือนเนาะครับเนาะ เอาออกถอนออกก็ขายเป็นมัน ขาย เพิ่นเอิ้นว่าขายเป็นมันเส้นหั่นล่ะ เพราะแป้งมันบ่ค่อยมีดอก แป้งมันบ่ค่อยมีก็สามารถที่จะขายเป็นมันเส้นได้ ขายเป็นมันเส้นได้ ราคาก็บ่ต่ำ 2 บาทกว่าคือกัน พ่อใหญ่กานต์ขายปีกาย 2 บาท 60 70 นี่ล่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะครับเนาะ ตันละ 2,000 กว่าบาท 2,500 2,600 2,700 นี่ คุ้มทุนอยู่ดอกพี่น้อง คุ้มทุนอยู่ดอก ก็ปลูกกันเด้อพี่น้อง ถ้าเอาข้าวเอาน้ำออกหลังเก็บเกี่ยว บ่ว่าข้าวเจ้า ด ข้าว กข 15 ข้าวหอมมะลิ 105 หรือข้าว กข 6 เนาะครับเนาะ เอาออกแล้ว หลังเฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็อัดเฟียง อัดเฟียงซะก่อน เอารถมาอัดเฟียงให้มันเรียบร้อยเนาะครับเนาะ อัดเฟียงเก็บเฟียงให้มันเรียบร้อยก็ค่อยไถ ไถกลบหน้าดินไว้สัก 4-5 มื้อ 6-7 มื้อ ก็ค่อยไปปั่นพี่น้อง แต่ว่ามันต้องปั่นเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ปั่นดินมันโคลคาเล ถ้าปั่นเรียบร้อยก็ค่อยไปยกร่องเนาะครับเนาะ ถ้ายกร่องเรียบร้อยก็ปลูกเลย มันไฮ่นา ใส่ปุ๋ยไปพร้อมเลย หว่านปุ๋ยไปพร้อมเลย ใส่รอบเดียวก็พอแล้วล่ะ ใส่ปุ๋ยไปพร้อมเร็ว เพราะว่ามันเป็นมันอายุระยะสั้นเนาะครับเนาะ ก็สามารถที่จะเฮ็ดง่าย ปลูกแล้วก็ถิ่มไว้พี่น้อง ยามเฮาออกก็ค่อยไปเอาออกเนี่ย มันง่ายพี่น้อง เพราะว่ามันขายแล้ว มันก็เป็นราคาอยู่นั่นแหละ มันไฮ่นาเนาะครับเนาะ มันไฮ่นานี่ถือว่าเป็นราคาดีอยู่ มันขายแล้วมันได้เงินพอๆ กับเฮาเฮ็ดนาเลยเด้ เผลอๆ นี่ได้หลายกว่าเฮ็ดนาพุ้นละ เอามาเบิ่งพ่อใหญ่กานต์ไปเอามันออกซะก่อน พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งมันสำปะหลังพี่น้อง มาซอยพ่อลุงเพิ่นเอามันออกเนาะ ไอ้น้องเพิ่นมาซอยกันพี่น้อง พ่อลุงแม่ป้าเพิ่นมาซอยกันเบิ่งทีละมัน ได้ 10 กว่ารถแล้ว เที่ยวหนึ่งก็ตันปลาย ตัน 3 ตัน 4 โอ้โห หัวบักยาวหนึ่งเบิ่งติล่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ
โอ้ย มันบ้าจะไปเดียว
เอ้ย เบิ่ง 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 มีแต่หัวใหญ่ๆ ยาวๆ ทั้งนั้นเด้พี่น้อง
พี่มาเบิ่งพี่
นี่ไหน
พี่
เอาทางพุ่นหัวใหญ่ว่าซั่น ไหน โอ้ เบิ่งติล่ะ เลี้ยงเบิ่งติล่ะ โอ้ บ่แม่นมีแต่โชว์เด้ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเป็นกองให้ก็หัวใหญ่คือกัน นี่เบิ่งติล่ะ
ไร่ละมัน ไร่ละเท่าใดก็บอกว่าไป
นี่ โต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 
พันบาท พันหยังเท่าไหร่ฮะ
นี่ มีแต่หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย เบิ่งติล่ะ ปีนี้รวยมันพี่น้อง ราคาก็เป็นราคาอยู่ ราคาก็ดีอยู่เนาะ มันสำปะหลัง มีแต่แพงขึ้นไปหน้าเรื่อยๆ เอ้ย เบิ่งติล่ะ ไปขายจนร้านมันบ่มีเงินให้ละ เซ็นไว้บัดนี้ <laughs> เพิ่นเงินหมุนบ่ทัน หมุนบ่ทันพี่น้อง แต่ก็ไปขายซุมื้ออยู่ มันไปเบิกเงินบ่ทันมา นี่ติล่ะ โอ้ นี่นะครับ อันนี้พันธุ์อีเขียวกะเหรี่ยงนี่นี่ ห้วยบง นี่ โอ้ หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนี่ เป็นกองเป็นกอง เอา ทีนี้ก็มาเบิ่งราคามันสำปะหลังพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 14 วันเสาร์ที่ 14 ตุลา 2565 ราคามันสำปะหลังพี่น้อง เบิ่งเด้อ มันสดพี่น้อง หัวมันสดนี่หมายถึงว่าขุดแล้วก็ไปขายเลย หัวมันสดนี่ จังหวัดนครราชสีมา โรงแป้งเด้อพี่น้อง โรงแป้ง เชื้อแป้งวัดได้ 25 เปอร์เซ็นต์ ซื้อกิโลละ 3 บาท 25 ตังค์ถึง 3 บาท 65 ตังค์ ก็เท่ากับว่ากิโลหนึ่ง 3 บาท 25 ถึง 3 บาท 65 ตันหนึ่งก็ 3 บาท ตันหนึ่งก็ 3,250 ถึง 3,650 พี่น้อง ต่อตัน ราคาต่อตัน แป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ทีนี้มาเบิ่งมันเส้น มันเส้นนี่ส่วนมากจะซื้อเป็นมันแห้งเด้อพี่น้อง มันแห้งเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นซื้อของเฮาไปแล้วก็เพิ่นเอาไปผานผานผานตากแดดให้มันแห้งซะก่อน พอตากแดดแล้วเพิ่นก็เอาไปขายนั่นน่ะ เอาใส่รถ 10 ล้อไปขาย รถพ่วงไปขาย โกดังพุ้นละ คลังสินค้าพุ้นละพี่น้อง มาเบิ่งคลังสินค้าพระนครศรีอยุธยาพี่น้อง ถ้าเป็นมันเส้นเด้อ มันเส้นนี่ ถ้าเป็นมันเส้น กิโลละ 8 บาท 50 ถึง 9 บาท 35 แน่ กิโลละ 8 บาท 50 ถึง 9 บาท 35 เท่ากับว่าตันละ 8,500 ถึง 9,300 ถึง 9,300 แต่ว่าร้านน้อยแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ที่เพิ่นรับซื้อเฮานี่ เพิ่นจะซื้ออยู่กิโลละ 5 บาทปลายเด้พี่น้อง ตันละ 5,000 กว่าบาท มันแห้งนั่น ถ้าเฮาขยันก็ตากแดดแห้งไว้พี่น้อง ตากแดดแห้งไว้เนาะครับเนาะ เก็บแล้วก็มันแห้งมาก็เอาไปขายให้เพิ่นนั่นน่ะ ทีนี้ไปเบิ่งมันเส้นคลังสินค้าชลบุรีพี่น้อง ราคาพอๆ กัน 8 บาท 50 ถึง 9 บาท 50 แต่ว่าราคาจะสูงกว่าอยู่ ราคาจะสูงกว่าอยุธยาอยู่เนาะครับเนาะ 9 บาท 50 ราคามันเส้น ทีนี้มาเบิ่งแป้งมัน แป้งมันนี่กิโลเท่าใดแล้ว ซุมที่เขาซื้อหัวมันสดไปนี่ไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วเขาก็ไปบดเป็นแป้งนี่ ทีนี้แป้งมันคลังสินค้ากทม. และปริมณฑลนี่เพิ่นซื้ออยู่ที่ 18 บาท 70 เท่ากับว่าตันละ 18,700 บาท ที่เพิ่นรับซื้อ เกษตรกรชาวนาเฮานี่เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะครับเนาะ เฮ็ดมันแป้งบ่ได้ดอก มีแต่เฮ็ดอยู่มันตากแห้งกับมันสดนี่แหละ ส่วนมากนิยมมากที่สุดก็คือ ขายสดเลยนี่ล่ะเนาะ ขายสดเลย ขายสดนี่ก็จะเป็นขายในส่วนของแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ขายร้านน้อยเด้ มันเป็นร้านน้อย ส่วนมากเป็นร้านน้อยเบิดนั่นแหละเนาะ มันรวม ราคามันรวม เต็มที่ก็ 2 บาท 70 80 90 นะ ถ้ามันปีนี่ มันเดือน 11 ถ้าครบปีนี่เพิ่นก็จะซื้ออยู่ 2 บาท 90 3 บาท 3 บาทปลายนี่ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ แบบนี้ได้อยู่ เอาไปเบิ่งคลิปต่อ นี่ครับ ยังบ่ทันแล้วง่ายนะ ครึ่งหนึ่ง ได้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่ง คาดว่าปีนี้ได้หลายตันอยู่ดอก นี่เต็มรถอีกแล้วนะ เที่ยวที่ 2 ของมื้อนี้ เต็มรถอีกละ ไปบ่ฮอดไส หัวใหญ่เนาะ มันเต็มเร็ว รถน้อย <laughs> โอ้ย รถน้อยอีกละ
รถน้อยจังได๋อยู่นี่ พู้น ว่างานเพิ่นงัดไว้พู้น เพิ่นเนี่ยพู้น
ซุ่มมีงัดไว้ก็มี เบิ่งแต่ละเนี่ย นี่แหละครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยปีนี้ โอ้ ได้การเติบ นี่แหละครับ มันสำปะหลังใส่ปุ๋ยสามรอบพี่น้อง นี่ ขยันคัก พ่นฮอดน้ำขี้หมูพุ้นเด้ น้ำหมักขี้หมู เฮาน้ำหมักขี้หมูก็พ่นพี่น้อง เหลืออีกหลายต้น ลำมันก็บ่ใหญ่หลายเด้ เบิ่งติละนี่ ต้นมันลำมันบ่ได้แต่งกิ่งพร้อมเด้ แต่หัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งติละ ลำมันก็งามงาม ลำมันก็พอดีพอดีเลย ส่ำอีแดงคือกัน ส่ำก้านแดงคือกันลำมัน แต่ว่าเพิ่นเอาไว้เบิดเด้ลำมันสำปะหลัง เพราะว่าลำมันมันบ่มีแล้วมันหายากพี่น้องปีนี้เนาะครับเนาะ ไผๆ ก็หากันหยาบๆ อยู่ นี่เบิ่งแต่ละหัวมัน อยู่ในดินนี่ก็หัวบักใหญ่หนึ่งนี่ นี่มันหักบ่นี่ นี่เบิ่งแต่ละ โอ้โห มันยาวเด้ เบิ่งแต่ละ โอ้ หัวใหญ่อีหลีพี่น้อง นี่หัวใหญ่อีหลี ลำมันสำปะหลัง นี่ครับ รีวิวให้เบิ่งพี่น้อง มันสำปะหลัง ทีนี้มาแนะนำในการปลูกมันไฮ่นา มันไฮ่นา เฮาจะเอาออกได้ก็ต่อเมื่อหลังที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวนาปลาแล้วเนาะครับเนาะ บ่ว่าข้าว กข 15 นี่มันจะได้ปลูกก่อนอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นข้าวเจ้าดอ ออกก่อนเดือนหนึ่ง แต่ว่าถ้าบ่มีน้ำก็ปลูกเร็วอยู่ ถ้าบ่มีน้ำนี่สามารถอัดฟางแล้วสามารถไปไถกลบได้เลย ปลูกก่อนได้เลย แต่ว่าถ้ามันมีน้ำก็รอน้ำบก รอน้ำแห้งพุ้นละ มันไถมันปั่นบ่ได้เด้ ต้องรอน้ำแห้งพุ้นละ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็จะปลูกช่วงปลายเดือนธันวา ไปหาต้นเดือนมกรานี่พี่น้อง ที่เขาปลูกกัน ส่วนมากปลูกกันช่วงนี้เนาะครับเนาะ มันไฮ่นา มันไฮ่นาจะปลูกกันช่วงนี้ละ แล้วมันสำปะหลังที่พ่อใหญ่กานต์แนะนำก็จะมีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์ในการปลูกมันไฮ่นา คือว่าแนะนำสามสายพันธุ์นี่ก็คือว่า มันไฮ่นาสามสายพันธุ์นี่ หนึ่ง หัวมันใหญ่เร็ว สอง น้ำหนักมันดี สาม การปลูกมันง่ายเนาะครับนะ การปลูกมันง่าย มันบ่ค่อยกินปุ๋ยหลาย หัวมันใหญ่เร็ว มันบ่เปลืองปุ๋ยนั่นล่ะ พันธุ์ที่หนึ่งก็เป็นอีแดงหรือก้านแดงนี่พี่น้อง พันธุ์อีแดงหรือก้านแดงนี่นิยมมากที่สุดก็คือพันธุ์อีแดงหรือก้านแดงนี่อันดับหนึ่งเลย เพราะว่าน้ำหนักนี่มันได้ น้ำหนักดี น้ำหนักหลาย แล้วหัวมันใหญ่เร็ว หัวนี่ส่ำแขนส่ำน่องพุ้นละ ถ้าให้ปุ๋ยหลายๆ ถ้าพ่นน้ำหมักขี้หมูนำนี่ โอ้ หัวส่ำแขนส่ำน่องพุ้นละ พันธุ์ต่อมาก็เป็นพันธุ์อีเหลียง แต่ว่าต้องเป็นอีเหลียงน้อยเด้อ พันธุ์อีเหลียงน้อยนี่โอเคอยู่ พันธุ์อีเหลียงน้อยนี่ถือว่าหัวใหญ่หัวดกอยู่ แต่ว่าอีแดงก้านแดงนี่มันหัวใหญ่หัวยาว เป็นหัวเรียว หัวใหญ่หัวยาวเนาะ แล้วอีเหลืองนี่มันดกพี่น้อง ได้ความดก ได้ความดก เป็นหวีเป็นหวีเลย แล้วอีกพันธุ์หนึ่งที่พ่อใหญ่กานต์แนะนำก็คือแขกดำ แขกดำนี่ถือว่าปลูกไฮ่นาได้เนาะครับเนาะ ปลูกไฮ่นาได้ แต่ว่าให้ปุ๋ยมันหลายๆ จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าแขกดำนี่ที่เขาบ่ปลูกกันเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันหาพันธุ์ยาก พันธุ์มันแพง มีอยู่ที่เขาขายเนี่ยมันแพง พันธุ์แขกดำนี่มันจะแพงกว่าหมู่เนาะครับเนาะ อันดับหนึ่งก็คือแขกดำนี่แหละ บ่ว่ามันปีมันไฮ่นา บ่ว่ามันปีมันไฮ่นา แต่ว่าหาลำมันยากพี่น้อง หาลำมันยาก ส่วนมากนี่เขาหวงกัน หรือว่าส่วนมากเขาบ่ให้ฟรีดอก ส่วนมากเขาจะขาย ขายต้นหนึ่งลำหนึ่งก็หลายเงินเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าไผปลูกได้ ใส่ใจดีๆ นี่ โอ้ย คุ้ม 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 คุ้มทุนเลยพี่น้อง คุ้มทุนอยู่ ถ้าไผปลูกได้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เอา ก็ลองเบิ่งพี่น้อง สามสายพันธุ์นี่ล่ะ ปลูกมันไฮ่นาเนาะ ปี 2566/67 ที่จะเข้ามานี่ ปลูกเด้อพี่น้อง มันสำปะหลังเป็นราคาอยู่ ถือว่าราคาสูงอยู่ดอก ปีที่สิเข้ามา เฮ็ดรักษาดีๆ มันไฮ่นา ปลูกได้ บ่ว่ามันปี มันเดือน 4 มันเดือน 11 หรือว่ามันไฮ่นาเนาะครับเนาะ ปลูกได้คุ้มทุนอยู่ดอก คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ